อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป ความผูกพันยัง
สีหน้าเหนือหัวดูมีกังวล
ศรีพิษยาไม่ต้องการความแตกแยก สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ น้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวศรีพิษยาทุกคน
ท่านหมายความว่า
เราต้องเตรียมตั้งรับกองทัพทมิฬของนรสิงห์ เพราะตอนนี้ เหลือเพียงศรีพิษยา ที่ไม่ยอมตกอยู่ใต้อุ้งเท้าของปีศาจชั่วในคราบกษัตริย์
ขอให้มันยกทัพมาเถอะ เมื่อไร เวลาไหนก็ได้ ข้า แม่ทัพติดสา เจ้าเลือดพวกมันชโลมแผ่นดินศรีพิษยา ให้นรสิงห์มันรู้ว่า เมืองพระเพ็งอย่างศรีพิษยา จะไม่มีวันยอมให้มันเหยียบเข้ามาได้
กองทัพของข้าจะบดขยี้ศรีพิษยาได้เมื่อไหร่
เวลานี้ยังไม่เหมาะสมเลย
ข้าต้องการคำตอบว่าได้เมื่อไหร่
แผ่นดินศรีพิษยา ถูกกั้นกำบังไว้โดยเมฆหมอก ไม่ยอมให้ข้ามองเห็นสิ่งใด
ก็หาวิธีเข้าสีสุเลเวน ด้วยนิมิตญาณทิพย์ของเจ้าที่อยู่เหนือดวงตา เจ้าจะต้องรู้ว่าข้าจะมีชัยชนะเหนือศรีพิษยาเมื่อไหร่
สั่งมาเลยดีกว่าองค์นรสิงห์ ไม่ต้องรอเลิกดีจากสุเลวินหรอก เพราะถึงยังไง ข้าก็ลากตัวเจ้าปรันมา คุกเข่าขอชีวิตแทบเท้าท่านได้อยู่แล้ว
แม่ทัพศรีหสา คงมั่นใจว่ากำลังตัวเองเป็นใหญ่ เหนืออำนาจศักดิ์สิทธิ์จากดวงดาว
ที่ผ่านมา เรื่องของเจ้าก็ไม่ได้ทำให้ข้าบั่นคอใครได้ ดาบของข้าต่างหาก ที่ดื่มกินเลือดเจ้าเมืองทุกคน
แต่ดาบของเจ้าอาจทื่อ หมดคมที่ศรีพิษยาศรีหสา
สุเลวิน
องค์นรสิงห์ ศรีพิษยาเป็นเมืองเล็ก หากไม่มีสิ่งใดคุ้มครอง คงไม่กล้าแข่งขืนกับกองทัพท่าน
ข้าถามว่าสิ่งใดคุ้มครองศรีพิษยา
ข้าขอเอาจิต เลือดเนื้อ และวิญญาณคุ้มครองศรีพิษยา ข้า แม่ทัพติดสา ขอสาบาน ต่อให้ความตายอยู่ตรงหน้า ข้าก็จะไม่มีวันทรยศต่อแผ่นดิน
ให้ข้าเป็นคนหาคำตอบให้ท่าน ศรีพิษยา ไม่มีอะไรคุ้มครอง ไม่มีอะไรปกป้อง จากบารมียิ่งใหญ่ของท่านได้ องค์นรสิงห์ ข้าขอสัญญา เพื่อความสำราญของท่าน ข้าจะทำลายศรีพิษยาให้เร็วที่สุด
ข้าแม่ทัพศรีหสา นำความปรารถนาดีจากองค์นรสิงห์มาเยือนศรีพิษยา
ความปรารถนาดีของนรสิงห์เป็นเยี่ยงใด ที่ข้าได้ยินมา มันไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นความปรารถนาดี เพราะมันคือไมตรีที่คละคลุ้งไปด้วยคาวเลือดและความตาย
เจ้าปรันมา ความห้าวหาญของท่าน มันน่าสรรเสริญนัก ท่านลองคิดดูให้ดี ศรีพิษยาเมืองเล็กเพียงนี้ องค์นรสิงห์กำลังให้โอกาสสุดท้าย ที่ท่านจะรักษาหัวของทุกคน ให้อยู่บนบ่า
ชาวศรีพิษยาไม่เคยกลัวตาย และจะจงรักภักดี กับองค์เหนือหัว ผู้เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมของเราเท่านั้น จะไม่มีชาวศรีพิษยาคนไหน ยอมตกอยู่ใต้อุ้งเท้าของนรสิงห์โดยเด็ดขาด
กลับไป สีหสา เอาคำของข้าไปบอกนายเจ้า ข้า เจ้าปรันมา จะไม่ยกศรีพิษยาให้กับมัน แม้แต่ดินสักกำมือ
ข้าจะทำลายที่นี่ให้ป่นปี้ ดินสีพิษยา จะมีเอาไว้กลบหน้าพวกมันทุกคน
จะสู้อย่างคนกล้าและถูกฆ่าตายทั้งราชวงศ์ เผาบ้านเผาเมืองยึดทรัพย์สมบัติไปหมดท้องพระคลังอย่างนั้นเหรอปรันมา
เจ้านางอินยา นี่ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิง
ข้าต้องเกี่ยวในฐานะเจ้านาง
เจ้านางองค์ก่อน ไม่ใช่เจ้านางองค์ปัจจุบัน
ปรันมา ข้าเป็นชายาของพ่อเจ้า
ข้าให้ความเคารพเจ้านางเสมอมา แต่เรื่องการบ้านการเมืองนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ชาย ปันแสงต่างหากที่สมควรมาอยู่ตรงนี้เขาก็เป็นลูกของเจ้าพ่อคนหนึ่ง
ปันแสงต้องมาแน่ ลูกข้าต้องมาในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด มาเพื่อปกป้องบัลลังก์ศรีพิษยาให้พ้นจากผู้ปกครองโง่เง่า ศรีพิษยาต้องการผู้นำที่รู้จักเอาตัวรอด ไม่ใช่หญิงพยองอวดเก่งจนผู้คนล้มตายทรัพย์สมบัติถูกปล้น เชื่อข้าปรันมา รีบยกแผ่นดินศรีพิษยาให้นรสิงห์
ข้าต้องการมากกว่าแผ่นดิน ข้าจะเอาชีวิตมัน ชีวิตพี่น้องมัน ชาวเมืองของมัน หัวของคนศรีพิษยาทุกคนจะต้องถูกตัด แล้วเสียบประจานที่กำแพงเมือง
ข้ายังไม่เห็น ว่าจะมีอะไรทำให้เจ้าปรันมามั่นใจที่จะสู้กับกองทัพของเรา ลำพังติดสาแม่ทัพใหญ่กับกองทัพของมัน ก็เล็กซะจนเราจะทำลายเมื่อไหร่ก็ได้
ถ้าข้าเหยียบแผ่นดินมันได้เมื่อไหร่ ข้าจะลบชื่อราชวงศ์มันออกด้วยเท้าของข้า และจะไม่เหลือใครสักคนเดียวสืบเผ่าพันธุ์ของมัน
ไอ้คนเมื่อวานที่มันช่วยเจ้าเนี่ยอยู่ไหน เรียกมันออกมาสิ เรียกมา ข้าอยากเห็นหน้ามันชัดๆ
ข้าไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
โกหก แอบได้ผู้ชายข้างนอกให้เขามาหาถึงในวัง สันดานเดียวกันทั้งแม่ทั้งลูก
เจ้าปันแสง
ใครๆก็รู้ ว่าแม่แกถูกลงโทษจนตาย เพราะคบชู้ แม่แกมันทรยศเจ้าพ่อ แม่แกมันมีชู้
วรันมา ท่านทำอะไรน่ะเจ้าปันแสง
ลงโทษลูกผู้หญิงแพทย์สยา ข้าหลวงอย่างเจ้าไม่เกี่ยวลบไปนันทวดี
ข้าหลวงอย่างข้าไม่เกี่ยวก็จริง แต่เจ้านางจันทเทวีคงไม่พอใจแน่ๆที่มีคนทำร้ายพี่หญิงของนาง
เจ้านาง ส่งข้ากลับตำหนักเจ้านางอินยาเถอะ ข้าไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ลุกขึ้นมา ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าเจ็บ ลุกขึ้น อุตรา เจ้า เข้ามาตรงหน้าข้า เข้ามา หรือว่าอยากจะตายกันหมด ได้ยินเสียงไหมปันแสง
ไม่ได้ยินเลยเจ้า
ร้องสิ ข้าบอกให้ ร้องให้ดังกว่านี้ ร้องให้มันสองคนพี่น้องได้ยิน ให้มันรู้ ว่าข้าคือเจ้านางอินยาที่พวกมันต้องเคารพ ไม่ใช่ท้าทาย
ทั้งศรีพิษยาเนี่ย ไม่มีใครเอ็นดูเจ้า เท่าแม่กับข้าอีกแล้ว
กอดฉันไว้ให้รับรู้เสียงหัวใจ